ก็วันนี้นะครับมีน้องๆหลายคนนะครับทักเข้ามาถาม ผมว่าอยากให้ผม สอนวิธีการตัดไซส์แหวนให้ดูหน่อยนะครับก็ สำหรับคนไหนที่ยังไม่เป็นงานครับผมจะแนะนำเบื้องต้นให้นะครับนี่ การตัดไซส์แหวนครับนี่แหวนนะครับนี่เห็นไหม นี่เป็นแหวนนะครับเนี่ย การตัดไซส์แหวนเนี่ยถ้าเราจะเอาไซส์ สัก55นะเราต้องตัด54นะครับเผื่อไว้ก่อนนะครับ จะเอาไซส์55ต้องตัดไซส์54นะครับวิธีการตัดไซส์แหวนนะครับนี่ ถ้าแหวนบางๆแหวนก้านไม่หนามากใช้คีมตัวนี้ตัดได้เลยนะครับนี่เห็นไหมเดี๋ยวผมตัดให้ดูนะ นี่ครับ เบื้องต้นนะครับคนไหนที่ยังไม่เป็นงานเนี่ยลองฝึกดูนะครับเนี่ย ใช้คีมตัวนี้นะครับตัดได้เลย แล้วก็บีบนะครับบีบเนี่ย ถ้าเราจะเอาไซส์50 55ให้ตัด54นะครับเผื่อเหลือเผื่อขาดเนี่ยแล้วบีบ นะครับบีบเสร็จปุ๊บเนี่ย บีบให้สนิทกันนะครับเนี่ยบีบให้ก้านแหวนมันเข้าหากันสนิทกันเสร็จแล้วเราตัดเลยนะครับเนี่ย ใช้คันเลื่อยนี่ตัดเลยนะครับ เนี่ย การวางมืออย่าเอานิ้วไปวางหลังคันเลื่อยนะครับหลังใบเลื่อยเนี่ยอย่าห้ามเอานิ้วไปวางหลังใบเลื่อยนี่นะครับเพราะว่าไม่ว่าคุณจะเก่งหรือคุณไม่เก่งนะมันมีสิทธิ์พลาดได้ แล้วแผลใบเลื่อยเนี่ยผมบอกตรงนะโอ้โหโคตรปวดเลยนะครับคนไหนที่เป็นช่างก็จะรู้ว่าแผลใบเลื่อยมันโคตรปวดเลย นะครับนี่ เตือนไว้ก่อนนะครับแผลใบเลื่อยห้ามเอานิ้วเข้าไปวางไว้หลังคันเลื่อยนะครับ นี่ เลื่อยเลยครับนี่ เลื่อยเลยนะครับ บีบให้มันชิดกันนะครับบีบก้านแหวนให้มันชิดกันนะครับ บีบก้านแหวนให้ชิดกัน นี่นะครับบีบก้านแหวนให้ชิดกันแล้วเลื่อยเลย ถ้าเราจะเอาไซส์55เราต้องตัด54นะครับเผื่อเหลือเผื่อขาดแล้วเราค่อยมาปั่นไซส์ในเอานะครับนี่ วิธีการทำนะครับเนี่ย ต้องให้ ก้านแหวนเขาสนิทกันนะครับให้ชิดกันก่อนที่จะกินน้ำประสานนี่ครับเห็นไหม ก่อนที่จะกินน้ำประสานต้องให้ก้านแหวนมันชิดกันนะครับเนี่ย เลื่อยเข้าไป ห้ามวางนิ้วหลังใบเลื่อยนะครับผมบอกเตือนนะครับใครไปวางนิ้วหลังใบเลื่อยจะเก่งแค่ไหนพลาดได้นะครับเนี่ย เลื่อยไป นี่ครับบีบก้านแหวนให้มันชิดกันนะครับแล้วใช้มือสองข้างเราเนี่ยนิ้วสองอันเนี่ย บีบไว้บีบเสร็จแล้วใบเลื่อยฟัน พอฟันออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะตรงเป๊ะพอดีนะครับเนี่ย พอฟันปุ๊บเนี่ยมันจะตรงเป๊ะพอดีเข้าร่องของมันเสร็จแล้วเราไปกินน้ำประสานได้เลย ส่วนคลิปที่กินน้ำประสานเนี่ยผมลงไว้แล้วนะวิธีกินน้ำประสานเนี่ย การเป่าน้ำประสานให้ยังไงการเป่าตัวเรือนให้แดงก่อนแล้วค่อยจิ้มน้ำประสานลงไปนะครับไม่ใช่ว่าตัวเรือนยังไม่แดงเลยจิ้มน้ำประสานลงไปนี่น้ำประสานมันไม่วิ่งนะครับมันมีเทคนิคของการทำงานอยู่นะครับ เทคนิคของการทำงานง่ายๆแค่เราจำสักหน่อยหนึ่งนะครับ ถ้างานไม่แดงน้ำประสานมันจะไม่วิ่งนะครับนี่ดูนะครับนี่ การตัดสายแหวนนะครับใช้แค่คีมตัวเดียวนี่ครับ ใช้คีมตัวเดียวนะครับตัดเลยนะครับถ้าก้านแหวนเล็กๆอย่างเงี้ยใช้คีมตัวเดียวสำหรับคนไหนที่มีร้านอยู่แล้วอยากจะไปซ่อมงานซ่อมอะไรที่ร้านนะครับเนี่ยใช้แค่นี้นะครับเนี่ย ใช้แค่นี้นะครับแล้วก็ใบเลื่อยหนึ่งคัน นี่ครับคีมหนึ่งตัว ก็ กระบองของคนเอเชียนะให้ใช้สีเขียวนะครับ ส่วนกระบองขาวอ่ะมันเป็นคนยุโรปนะไซส์ยุโรป ถ้าไซส์เอเชียเราใช้กระบองเขียวนะครับนี่เห็นไหมกระบองเขียวนะครับ ถ้ากระบองขาวเป็นไซส์ยุโรปนะครับแล้วก็ กระบองเหล็กครับไว้เคาะก้านแหวนครับพอเรากินน้ำประสานเสร็จแล้วใส่นี่เลยแล้วเคาะไล่เอานะครับส่วนข้างในเนี่ย ในก้านแหวนเราอยากได้ไซส์ไหนเราปั่นเนาะ ใช้ ตะไบปั่นหรือไม่ก็กระดาษทรายปั่นนะครับก็ คลิปวิธีการตัดก็มีแค่นี้นะครับก็ค่อยๆดูเอานะครับแล้วก็ คลิปการเชื่อมน้ำประสานก็ลองไปดูอีกคลิปนึงครับเพราะว่าผมทำคนเดียวมันก็เลยช้าหน่อยนะครับ โอเคนะครับลองไปฝึกดูนะครับสวัสดีครับ